เขาปรุงไว้สำเร็จแล้วเราก็เอามาใช้โดยที่แบบ ไม่ต้องปรุงอะไรอ่ะ แต่เขาทำสวยมากเลยนะ <laughs> เราจะทำได้แบบเขาไหมพะโล้เนี่ย เขาทำสวยมากเลย อันนี้เราก็จะตุ๋นไว้ให้มันนิ่มก่อนนะ พะโล้ เต็มหม้อเลยค่ะน้องดา พะโล้นะคะไข่พะโล้ ไข่เป็ดค่ะไข่เป็ดวันนี้ทำไข่เป็ดนะคะแล้วก็ฟองเต้าหู้เต้าหู้จะเป็นเต้าหู้พวงๆเนาะเมื่อกี้ที่ทำให้ดู มาค่ะเดี๋ยวทอดปลากันนะคะตอนนี้ก็น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว นี่นะคะปลา ทอดปลา ร้อนไหมน้ำมัน โอเค ร้อนละ ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย นี่นะคะ จะกระเด็นไหมเนี่ยจะกระเด็นใส่เราไหม ปลาเค็มนี่กินข้าวกินกับข้าวสวยก็อร่อยข้าวต้มก็อร่อยนะคะ ปลาจวดปลาจวด เราก็จะทอดทีเดียวเลยอ่ะ เพราะว่ารำคาญแมงวัน รำคาญขอบคุณนะคะคุณ10 Channel นะคะจากน้องดานะคะสวัสดี10 Channel นะคะ10 Channel ไปไหนเราไม่รู้อยู่เปล่าไม่อยู่แล้วมั้ง ขอบคุณหลายๆนะคะ ทอดทีเดียวหมดเลย แมงวันมันชอบไอ้นี่มาฝูงบินต่ำเพื่อนบ้านเนาะเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านมา เสร็จแล้ว ง่ายมากเลยเมนูวันนี้นะคะง่ายๆ <laughs> ทอดปลาไปด้วยแล้วก็ ตุ๋นพะโล้ไปให้มันเปื่อยด้วยพะโล้เนี่ยถ้าตุ๋นเยอะๆมันก็จะอร่อย เต็มหม้อเลยค่ะเต็มหม้อเลยค่ะน้องดา เต็มหม้อเลยค่ะน้องดา เอามาไว้ตรงเนี้ย ตุ๋นไปเรื่อยๆ ใส่ก้าน ผักชี ใส่ไปหน่อยหนึ่ง หั่นยาวๆเนาะ ไม่ต้องสั้นมาก ขอบคุณนะคะขอบคุณยายเล็กนะคะยายเล็กสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณวินนี่ ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่ ไม่แล้ว มันเพิ่งจะใส่ไปเมื่อกี้เองค่ะยังไม่ไหม้ <laughs> อย่าสิค่ะใจไม่ดี มันเพิ่งจะใส่ไปได้นี้ เราไปจับมันบ่อยๆเดี๋ยวมันจะเละ ขอบคุณนะคะยายเล็กยายเล็ก ยายเล็กสวัสดีค่ะยายเล็กมาค่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ ขอบคุณนะคะคุณวินนี่ น้องดา น้องดาจ้ายายเล็กสวัสดีค่ะนี่ ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาปอกมะละกอนะคะในช่วงที่เรา กำลังรอปลานะคะรอปลาแล้วก็รอ ที่จริงพะโล้อ่ะมันก็กินได้แหละมันกินได้แล้ว